เคมีแบบนี้ไม่ได้มีง่ายๆ เปิด 6 คู่จิ้นซีรีส์จีนกระแสแรง จนหวนมาคู่กันอีกครั้ง แฟนๆจิ้นหนักยกให้เป็นคู่ขวัญแห่งวงการบันเทิง บางคู่พาฟินยันนอกจอ คนรอลุ้นเปลี่ยนสถานะเป็นคู่จริง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ ใครที่เป็นคอซีรีส์จีนก็จะทราบดีว่าฝีมือการแสดงของเหล่าบรรดาคนดังนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เล่นดีจนคนดูอินไปทั่วบ้านทั่วเมือง ยิ่งคู่พระนางนั้นทำเอาคนดูฟินจิ้นกันสนั่นหวั่นไหวบางรายถึงขนาดที่แฟนๆแอบเชียร์ให้คบกันเลยก็มี นั่นก็เพราะว่าเคมีที่ลงตัวจนทำให้กระแสซีรีส์ได้รับการตอบรับที่ดีอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ทั้งคู่นั้นหวนกลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่ว่าจะมีคู่ไหนบ้างมารับชมกันเลยค่ะ 1. หลัวหยุนซีและไปลู่ยังคงถูกพูดถึงไม่หยุดแม้ว่าจะลาจอไปแล้วกับซีรีส์ฟอร์มยักษ์จันทราอัสดงที่ออกอากาศไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา กับบทสรุปที่ทำเอาแฟนๆปวดใจกันเป็นแถว ส่งผลให้ทั้งคู่นั้นกลายเป็นคู่จิ้น damage แรงที่ประสบความสำเร็จอย่างมากอีกหนึ่งคู่ และความสำเร็จนี้ก็ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยค่ะ แต่เพราะว่าทั้งคู่นั้นเคยสวมบทบาทเป็นพระนางคู่กันมาก่อนแล้ว จากซีรีส์สากลแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องครึ่งทางรักในปี 2020 กับบทบาทประธานหยวนซวนจอมเฮียบ และเจียงจินสาวน้อยผู้มองโลกในแง่ดี บอกเลยว่าเคมีดีตั้งแต่เรื่องนี้เลยล่ะค่ะ ถึงขนาดที่ว่าทั้งคู่ถูกจิ้นนอกจอ และเชียร์ให้เป็นคู่จริงกันเยอะมากๆ แต่คู่นี้จะมีโอกาสหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นกัน 2. หลิววี่หนิงและเจ้าลู่ซือ เคยโคจรมาเจอกันแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงเดือนมีนายนปี 2022 ที่ผ่านมากับซีรีส์จีนเรื่องสตรีหานฉางเกอในบทบาทของคู่รองหลี่เล่อเหยียนกับฮาวตู จนแฟนซีรีส์จิ้นหนักตั้งชื่อคู่จิ้นให้กับทั้งสองคนว่าฮาวเหยียนกันเลยทีเดียว แม้ในซีรีส์คู่ฮาวเหยียนจะไม่ได้มีบทบาทมากมายนัก แต่กลับได้รับความนิยมที่สูงมาก ส่วนหนึ่งมาจากการวางเรื่องราวความรักของทั้งคู่ที่น่ารัก ดูแล้วยุบยิบหัวใจ เลยทำให้คว้าใจแฟนๆไปได้อย่างล้นหลาม และผ่านไปถึง 2 ปีค่ะ ในที่สุดทั้งคู่ก็หวนกลับมาเจอกันอีก ในบทบาทของพระนางคู่รักจากซีรีส์จีนพีเรียดเรื่องม่านมุกม่านหยก ที่กำลังจะเปิดกล้องในเดือนพฤศจิกายนนี้ แฟนๆคนไหนที่คิดถึงคู่นี้ก็เตรียมฟินกันได้เลย 3. ติงหวี่ซีและหวี่ซูซินคู่จิ้นมาแรงจากซีรีส์แนวโรแมนติก Moonlight เพลงรักใต้แสงจันทร์ในปี 2021 ที่บอกเล่าเรื่องราวความรักของคู่พระนาง จากคู่กัดที่ค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นคู่รักสุดหวานนำพาให้กระแสคู่จิ้นของทั้งคู่นั้นเป็นที่พูดถึงไม่แพ้คู่ไหนๆและหลังจากซีรีส์ออกอากาศจบไปได้ 2 ปี เมื่อช่วงมิถุนายนในปีนี้ก็ได้มีข่าวดีออกมาให้แฟนๆได้กรี๊ดสนั่นหลังจากที่มีการคอนเฟิร์มออกมาแล้วว่าติงหวี่ซีและหวี่ซูซินจะกลับมาประกบคู่กันอีกครั้งในซีรีส์จีนเรื่องใหม่นั่นก็คือเรื่องหยงเย่ซิงเหอซีรีส์จีนแนวย้อนยุคโรแมนติกแฟนตาซีที่ดัดแปลงบทมาจากนิยายจีนชื่อดัง อย่างเรื่อง The Guide to Capturing a Black Lotus งานนี้จะฟินจะจิ้นกันขนาดไหนอดใจรอชมไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ 4 หวังเจ๋อฉีและหวังอี้เหวินมาที่คู่นี้กันบ้างที่ก่อนหน้านี้ดูจะไม่มีข่าวมาก่อนเลยว่าจะมีการโคจรมาเจอกันอีกรอบแต่ก็ต้องยอมรับว่ากระแสซีรีส์ฟอร์มเล็กพล็อตโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องป่วนรักงานแต่งทิพย์เคมีคู่จิ้นอย่างประธานอินซือเฉินและกู้ซีซีในเรื่องนี้นั้นดีมากๆตกคนดูจนหลายคนนั้นวนกลับมาดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบไม่รู้ตัวด้วยพล็อตเรื่องแสนธรรมดาสไตล์แต่งงานปลอมๆแต่ดันมารักกันเองจริงๆที่มีกันอยู่ดาดดื่นทั่วไปสไตล์ซีรีส์แนว rom-com แต่เพราะเคมีความลงตัวและโบบาของคู่พระนางเลยกลายเป็นความฟินจิ้นกระจายดูกันเพลินๆได้อย่างสบายจนล่าสุดทั้งสองคนก็ได้โคจรมาเจอกันอีกรอบในซีรีส์แนวครอบครัวรักนี้เธอมอบให้ในปี 2023 ที่เพิ่งจะลงจอไปทาง WeTV Thailand มีให้ได้รับชมถึง 28 ตอนซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับการตอบรับที่ดีไม่ต่างกันใครที่ยังไม่ได้ชมก็ list ไว้ได้เลยค่ะ 5 หลินเกิงซินและเจ้าลี่อิงได้รับฉายาคู่จิ้นทรหดไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะเป็นคู่ที่แฟนคลับนั้นรอคอยมาอย่างยาวนานมากที่สุดตั้งแต่ซีรีส์เรื่องฉู่เฉียวจอมใจจารชนในปี 2017 จากบทบาทอี้เหวินเย่และฉีเฉียวที่ตอนจบนั้นสุดแสนจะปวดใจทิ้งให้แฟนๆและชาวติ่งซีรีส์รอคอยว่าจะมีฉู่เฉียวภาค 2 มาประคองใจไหมแต่ผ่านไปหลายปีก็ยังไม่มีวี่แววของฉู่เฉียวภาค 2 มาจนถึงตอนนี้เลยล่ะค่ะแต่อย่างไรกระแสคู่จิ้นระหว่างเจ้าลี่อิงและหลินเกิงซินก็ไม่มีทางที่จะดับลงได้ท้ายที่สุดผู้ผลิตก็ไม่รอบทประพันธ์เดิมงานนิยายดังเรื่องใหม่อย่างเรื่องปฐพีไร้พ่ายมาให้ทั้งคู่ได้แสดงด้วยกันอีกครั้งและล่าสุดก็ยังได้ปล่อยตัวอย่างออกมาให้ได้รับชมกันแล้วแต่เรื่องเต็มจะฉายให้ได้รับชมกันวันไหนก็ต้องรอติดตามกันค่ะ 6 จางเจ๋อฮั่นและจุยจิ้งอี อีกคู่ที่ลืมไม่ได้จริงๆ เพราะคู่นี้ถือว่าเป็นมามืดสุดๆ ในยุคก่อนก่อร่างสร้างตัว ช่วงที่ทั้งคู่กำลังเพิ่งจะเริ่มมีชื่อเสียงในวงการซีรีส์จากเรื่องยุนซีหมอพิษหญิงยอดอัจฉริยะในปี 2018 โดยตัวซีรีส์ไม่ได้มีนักแสดงแม่เหล็กเท่าไหร่นัก นอกจากจุยจิ้งอี ความคาดหวังต่อซีรีส์เรื่องนี้จึงไม่ได้มีมาก แต่เมื่อถึงช่วงที่ซีรีส์ on air แบบ real time เรื่องนี้กลับกลายเป็นซีรีส์ที่ครองใจผู้ชม ด้วยเนื้อเรื่องที่กระชับสนุกสนาน โดยเฉพาะเคมีความเข้ากันดีเวอร์ของคู่พระนางจนทางค่ายเกิดแผนว่าจะต้องหาซีรีส์ให้ทั้งคู่กลับมาเล่นคู่กันอีกครั้ง จนในที่สุดเรื่องที่ 2 ก็ตามมาตามที่หวังไว้ โดยมีชื่อเรื่องว่ากุลรักกินบุปผา ซึ่งฉายให้ได้ชมกันไปในปี 2020 และเรื่องนี้ไม่ได้มีเพียงแค่พระนางที่กลับมาประกบคู่กันเท่านั้น แต่ยังได้ผู้กำกับและมือดัดแปลงบทประพันธ์จากเรื่องยุนซีหมอพิษยอดอัจฉริยะชุดเดิมกลับมาร่วมงานกันอีกด้วย เรียกได้ว่าสานต่อความสนุกแบบไม่ต้องลุ้น ใครที่ชมแล้วก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคู่นี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ